กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของ Dishonored อีกเช่นเคย โดยวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ Outsider ชายลึกลับผู้ครอบ
Hello.
ครองพลังอำนาจ
Your life has taken a turn,
เวทมนต์ที่ถ่ายทอดให้กับคอโว
has it not? The Empress is dead.
ตัวเอกของภาคแรกและเดาผู้เป็นผู้นำ
Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city,
กลุ่มมือสังหาร The Wailer ในเนื้อเรื่อง DLC ในภาคแรกเช่นกันครับ
and you will play a pivotal role in the days to come.
ว่ากันว่าเมื่อ 4,000 ปีก่อนเรื่องราว
For this, I have chosen you
ของ Dishonored ภาคแรก
and drawn you into the
เขาเกิดขึ้นมาพร้อมกับการไม่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ไม่มีใครรู้เลยว่าครอบครัวของเขาเป็นใคร ต่อมาในวัย 15 ปีเด็กกำพร้าผู้อ่อนแอและถูกรังแกคนนี้ ได้เข้ารับการประกอบพิธีกรรมโดยกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ เขาถูกชำระล้างและแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่ นิ้วมือประดับประดาด้วยแหวน และทั้งหมดนี้ทำให้เขาได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับ The Void หรือว่าความว่างเปล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีมูลเหตุมาจากองค์ประกอบและคำทำนายที่กลุ่มคนเหล่านั้นศรัทธา เด็กกำพร้าผู้หลอมรวม เข้ากับ The Void ได้กลายเป็นเสมือน
I am the outsider,
พระเจ้า เขามักจะสงสัยและอยากรู้อยู่เสมอว่า
and this is my There are forces in the world and beyond it,
เมื่อคนธรรมดาคนหนึ่งได้รับพลังอำนาจที่เหนือกว่าผู้อื่นไป
great forces that make all magic.
คนธรรมดาคนนั้นจะเลือกเดินทาง ใช้ชีวิตอย่างไร
And now these forces will serve
ฉะนั้นเด็ก ชายที่ตอนนี้ถูกเรียกขานกันว่า Outsider
Use this newfound power,
จึงมักจะ เลือกคนที่เขาสนใจ
my gift to you.
ไปพบกับคนคนนั้นในความฝันหรือว่าแท่นบูชาบนโลก จริง เพื่อสื่อสารและมอบพลังอำนาจให้และข้อมูลที่ได้จาก
Come find me.
Dishonored Wikipedia บอกว่า คนที่เคยได้พบกับ Outsider ได้แก่คอโว เดา พีแอโร เดลิล่า คอปเปอร์สปูน แกรนนี่แร็ก และคนต่อไปที่จะเป็นตัวเอกในภาค 2 ก็คือองค์หญิงเอมิลี่คาวินนั่นเองครับ Outsider จะวางตัวเป็นกลางกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ จะเห็นว่าเขาให้พลังกับทั้งคอโวและเดาที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้าม ข้อมูลยังบอกอีกว่า Outsider นั้นน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับปลาวาฬอาทิเช่น โลกในความฝันที่คอโวได้พบกับ Outsider นั้นมีลักษณะคล้ายๆกับใต้มหาสมุทร แถมยังมีปลาวาฬลอยนิ่งอยู่ด้วยครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่ก็คือ The Void นั่นเอง นอกจากนี้หนังสือภายในเกมบางเล่มที่กล่าวถึง Outsider with a Leviathan นั้นน่าจะหมายถึงปลาวาฬ รวมทั้งรูนและก็ bone charm ต่างๆ นั้นทำมาจากกระดูกปลาวาฬอีกด้วย ข้อมูลยังบอกอีกว่าเนื้อหาใน DLC The Knife of Dunwall Outsider ได้เปิดเผยข้อมูลผู้ที่ได้รับการตีตรา หรือก็คือผู้ที่ได้รับพลังเวทมนต์จากเขากับเดาว่ามีถึง 8 คนด้วยกัน ซึ่งจะเป็นใครกันบ้างคุณผู้ชมลองไปนับกันดูนะครับเอาละครับไอเทมชิ้นสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้และว่า
These runes were granted powers beyond those of other men.
กันว่าไอเทมชิ้นนี้ถูก สร้างขึ้นโดย Outsider และเขาได้มอบมันให้กับคอโวเพียง
To help you find these runes, I give you this,
คนเดียวเท่านั้น ซึ่งมันก็คือ The Heart ครับ
the heart of a living thing.
The Heart ในส่วน ของ gameplay มีไว้เพื่อใช้ตามหา rune และก็ bone charm ตามจุดต่างๆบนโลก อีกทั้งเมื่อคอโวบีบหัวใจก็จะเป็นการกระตุ้นให้เสียงหญิงสาวลึกลับเผยข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับสถานที่เป้าหมาย ซึ่งความจริงแล้วหัวใจดวงนี้ก็คือหัวใจของราชินีจัสมินคาวินนั่นเองครับ ฉะนั้นเสียงผู้หญิงที่เอื้อนเอ่ยขึ้นมาทุกครั้งก็คือเสียงขององค์ราชินี อีกทั้งข้อมูลยังบอกอีกว่า ราชินีกับคอโวนั้นมีความสัมพันธ์ลับๆ คอโวเรารู้จักกันดีใน ฐานะ Lord Protector
It's a fair wind that brings you home to me.
แต่จากบทวิเคราะห์ คำพูดจากตัวละครต่างๆ
What news of the world?
ภายในเนื้อเรื่องภาคแรกก็เป็นการยืนยันว่า องค์หญิงเอมิลี่ก็คือลูกของคอโวและราชินีจัสมิน โดยข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันเมื่อ Dishonored ภาค 2 วางจำหน่าย โดยเราจะเห็นว่าเอมิลี่นั้นเรียกคอโวว่าพ่อนั่นเองครับ โดยสรุปแล้ว Outsider ก็คืออดีต
I hoped that one of the other cities had dealt with this before.
เด็กหนุ่มผู้น่าสงสารคนหนึ่งที่ถูกยัดเยียดพิธีกรรมเวทมนต์บางอย่างให้ จนเขาได้กลายมาเป็นเสมือนเทพเจ้าที่ครองอำนาจอยู่ใน The Void โดยเขาสามารถให้พลังเวทมนต์กับใครก็ตามที่เขาสนใจ จากข้อมูลที่มีตอนนี้สรุปได้ว่าเป้าหมายของเขาไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความอยากรู้อยากเห็น อยากทดสอบมนุษย์ที่ได้รับพลังไปว่า คนเหล่านั้นจะใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่ยังไงก็ตามความลับของเขายังมีอีกมากมายครับ ซึ่งผมเองก็ยังเชื่อว่าเขาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทวีปแพนดิเชียนด้วย เอาล่ะวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมสามารถสนับสนุน The Moof ได้เพียงแค่แชร์คลิปนี้ หรือว่าคลิปอื่นๆของเราก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ เอาล่ะพบกับ The Moof ได้ทุกวันเวลา 20:00 นวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ